หลายคนถามเข้ามาว่ามาดามคือโชคดีแท้ฝรั่งสร้างบ้านให้ว่าจั่งซั้น <laughs> จะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ มาดามนะสร้างเองนะคะ หลายคนสงสัยเลยวันนี้ <laughs> คือจั่งซี้ค่ะ ฝรั่งอะ เขาสิฮักเราหลายปานใด เขาอะ เอาอีหลีเดะฝรั่งอะ เขาบ่ได้คิดว่าสิสร้างบ้านให้เรานะคะ หรือว่าเขารวยปานใดเขาบ่ได้คิดว่าสิสร้างบ้านให้เรานะคะ มันแล้วแต่คนนะคะ ดวงดีโชคดีเขาอาจสิจั่งซั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามาดามเฮ็ดจั่งใดนะคะ เมื่อเราคุยกับแฟนแล้ว แฟนเขาบ่ได้เห็นด้วยในการสร้างบ้าน มาดามก็ทำงานจ้า ทำงานเก็บเงินเองที่ร้านอาหารไทยค่ะ มาดามเฮ็ดอยู่ประมาณสองปีเกือบสามปีมั้งคะ มาดามได้เงินเก็บส่วนหนึ่ง มาดามก็คิด ก็เลยหาเบิ่งแปลนบ้านนะคะ แบบบ้าน อ่า ขอหลังซะไม่หลังเล็กๆว่าจั่งซั้น ไม่เกินหนึ่งล้านบาท <laughs> พอมีแรงไหวนะคะเฮ็ดงานก็พอมีเงินเก็บ เพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างแฟนเป็นคนจ่ายหมด เราเฮ็ดงานได้ก็เป็นเงินเราค่ะ <laughs> แล้วบัดนี้ อั่น แฟนเพิ่นก็แอบเห็นว่าเราแบบว่า แอบเบิ่งแปลนบ้าน เลาก็เลยถามว่า อั่น เฮ็ด อั่น อิหยังบ้านคุณสิสร้างบ้านติ เพิ่นก็เลยบอกว่าฉันอยากสร้างไว้เผื่อเรากลับเมืองไทยว่าจั่งซั้น สิได้มีหม้องพักบ่ต้องไปเสียค่า อั่น โรงแรมมันแพง แล้วมันก็ไกลบ้านพี่น้องจั่งซี้นะ เพิ่นเห็นมาดามเฮ็ดบัดนี้เพิ่นก็เริ่มแบบว่า โอ้ โอเค ห้าสิบห้าสิบว่าจั่งซั้น เพิ่นสิช่วยออกครึ่งหนึ่งว่าจั่งซั้น เฮ็ดไปเฮ็ดมาเจ็ดสิบสามสิบจ้า <laughs> เพิ่นเห็นความตั้งใจเรานะคะ เราต้องคุย แล้วเราก็ต้องเฮ็ดงานนำ เราต้องเป็นผู้หญิง strong คุณไม่สร้างให้ฉัน ฉันสร้างเองก็ได้ค่ะ ไม่ง้อค่ะ <laughs> เราก็ต้องสวย strong ของเรานะคะ อันนี้เราต้องมีนะคะ เป็นสำคัญมาก เพราะว่าหยัง เห็นหลายคู่แล้วจ้า คนที่มาอยู่เมืองนอกกับแฟนฝรั่ง มื้อหนึ่งเกิดทะเลาะกันเนาะ เฒ่าแก่มา เขาไล่กลับเมืองไทย เขาเลิกเลิกกัน เอาจริงๆมันบ่แน่บ่นอนเนาะชีวิตคนเรา ห่าลำฮักก็ดีแล้ว ลางเที่ยมื้อหนึ่งเซาฮักเซาหอมแล้วเฮ็ดจั่งใด ลางเที่ยเขาบอกว่าโอเค I done with you I send you back to Thailand what can I do <laughs> ฉันฉันจบกับคุณฉันจะส่งคุณกลับบ้านคุณ เฒ่าแล้วสิไปหาเฮ็ดงานหยังได้ อย่างน้อยเราก็ต้องมีที่ซุกหัวนอนค่ะเพื่อนๆ ถึงสิกินหรูอยู่ดีบ้านช่องใหญ่โตอยู่อเมริกาก็อย่าพึ่งมั่นใจนะคะ เพราะว่าชีวิตมันบ่แน่นอนนะคะ ที่แน่ๆ มีบ้าน มีรถ มีเงินในบัญชีเป็นของตัวเอง มีงานเป็นของเจ้าของ มีหุ่นสวยๆเป็นของเจ้าของเลิกมื้อนี้เอาผัวใหม่มื้ออื่นจ้า คอนเซ็ปต์มาดาม TASSI